นะครับวันนี้ก็ มาสอนอ่านค่า RSMD นะครับ ที่ย่อคือ Surface Mount Device นะครับ ก็เป็น R ตัวเล็กๆนะครับ ที่ไม่ต้องบัดกรีขาลงรูนะครับ ก็แปะบนแผ่นได้เลยนะครับ นี่คือ ตัวอย่างนะครับ ครับหลักการอ่านค่านะครับ ก็นี่ครับ ถ้าสมมติว่าเป็นเลขอย่างนี้นะครับ ก็คือตามตัวอย่างเลยครับ เลข5ก็คือแบบ นี่ครับ5 1ก็คือเป็น นี่ครับ ส่วน2ครับ2จะ แทนเลข0นะครับ อย่างเช่นเลข2อันนี้ก็0 2ตัวนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ใส่จุดเข้าไป ก็5,001ก็ 5.1K นะครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็ตัวอย่างนะครับก็2นะครับ แล้วก็2อีกตัวหนึ่ง ส่วน0ก็คือ ไม่มี0สักตัวเลยนะครับ ก็คือ22โอห์มครับ ครับประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ R ตัวเล็กๆครับ ผมได้จัดเตรียมมาแล้ว ครับ เดี๋ยวเรามาวัดค่ากันดูครับ นะครับมาวัดค่านะครับ นะครับ22โอห์มนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ
อีทำไมลายมือมันทุเรศ
ลายมือเขาเรียกว่าลายมือคนทำงาน
โอ้โหทุเรศมาก
นะครับ 5.1K นะครับ
เส้นอะไรก็ไม่รู้เยอะ
ค่าผิดพลาด 1% นะครับ SMD ขนาด 0603 นะครับ
อืม
ครับก็ประมาณนี้ครับ มีอะไรติชมได้ครับ ขอบคุณครับ